สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเออชุดทักษะที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะคะ ทั้งเรื่องการคิด การสื่อสาร แล้วก็ความเป็นผู้นำในโลกดิจิทัลค่ะ
ครับผม ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งเรื่อง critical thinking การสื่อสารยุคดิจิทัล ภาวะผู้นำ แล้วก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วย
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัด ๆ เลยว่าเออทักษะอะไรบ้างนะ ที่จะช่วยให้เราไปต่อได้ในโลกที่มันเอ่อเปลี่ยนเร็วเหลือเกินแบบนี้มาลองดูกันค่ะ
ครับ คือสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ทักษะเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เดียว ๆ นะครับ มันเชื่อมกันหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย การคิดวิพากษ์หรือ critical thinking เนี่ยเหมือนเป็นด่านแรกเลย
อือหือสำคัญมากนะคะ เหมือนเป็นกรอบป้องกันอย่างที่คุณบอกก่อนที่เราจะเชื่อ จะแชร์ หรือจะเอาไปทำอะไรต่อต้องคิดก่อน
ใช่ครับ ต้องคิดต้องตั้งคำถาม อย่างที่คุณศศิมาสุขสว่างเขียนไว้เลยครับ คือใช้วิจารณญาณ เอ๊ะ ข้อมูลนี้จริงไหม ใครพูด มีหลักฐานหรือเปล่า
แล้วก็ต้องแยกให้ออกด้วยใช่ไหมคะ ว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง อันไหนเป็นแค่ความเห็น อันนี้สำคัญมากเลย
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่แยกแยะนะ การตั้งคำถามแบบลงลึก อย่างเอ่อคำถามแบบโซคราติส ที่ถามเพื่อความเข้าใจจริง ๆ ถามหาเหตุผล ถามถึงมุมมองอื่น ๆ มาช่วยให้เราไม่ติดกับดักความคิดตัวเอง
อืมอืมอืมพอเราคิดวิเคราะห์เป็นระบบแล้ว มันก็จะไปเชื่อมกับความคิดสร้างสรรค์ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ พอเราวิเคราะห์ปัญหาได้ชัดเจนขึ้น เห็นช่องว่างเห็นโอกาส ความคิดสร้างสรรค์มันก็จะเข้ามาช่วยหาทางออกใหม่ๆครับ ซึ่งไม่ใช่แค่คิดอะไรแปลกๆนะ แต่หมายถึงแบบว่าคิดได้เยอะ คิดได้เร็ว แล้วก็คิดได้หลาย ๆ มุมหรือ flexibility ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคิดวิเคราะห์เพื่อหาแก่น แล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่อยอด ทีนี้พอเราอยู่ในโลกดิจิทัล การสื่อสารมันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่อง Digital Communication นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราใช้แอปแชทเป็นส่งอีเมลได้
แต่ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันด้วย
ถูกต้องครับ ต้องรู้ว่าเครื่องมือไหนเหมาะกับอะไร แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือต้องตระหนักถึง digital footprint ของเราด้วย ร่องรอยที่เราทิ้งไว้ออนไลน์นะครับ
อ๋อ พวกโพสต์ พวกคอมเมนต์ต่างๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมทุกอย่างเลย มันสะท้อนตัวตนเรา แล้วก็อาจจะมีผลกระทบตามมาได้ ต้องสื่อสารอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้งการคิดเป็นการสื่อสารเป็น มันก็ส่งผลโดยตรงต่อเรื่องความเป็นผู้นำในยุคดิจิทัลเลยสิคะ
ชัดเจนเลยครับ ผู้นำยุคใหม่เนี่ย ตามบทความของ เอช อาร์ เอ็กซ์ ดอท เอเชีย นะครับ ต้อง อืม ตามเทคโนโลยีให้ทัน อันนี้พื้นฐานเลย
แล้วก็ต้องเก่งเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลด้วย
ใช่ครับ analytical skills นี่ขาดไม่ได้เลย ข้อมูลมันเยอะมาก ผู้นำต้องสามารถเออมองทะลุข้อมูลดิบพวกนั้น ให้เห็นเป็น insight หรือความเข้าใจเชิงลึกได้ เพื่อเอาไปใช้ตัดสินใจจริง ๆ
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะคะ นอกจากวิเคราะห์เก่งแล้ว ผู้นำยังต้องเปิดใจมากๆด้วยใช่ไหมคะ
จำเป็นมากครับ ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นไอเดียใหม่ ๆ อาจจะมาจากน้องๆในทีมก็ได้ แล้วก็ต้องเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ด้วย คือสร้างความไว้วางใจ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเสริมการทำงานทีมด้วย
ครับผมใช้เครื่องมือต่างๆ มาช่วยให้ทีมทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
โห ฟังดูแล้วมันคือการผสมผสานทักษะหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งคิด วิเคราะห์ สื่อสาร เข้าใจเทคโนโลยี แล้วก็เข้าใจคนด้วย
ใช่ครับ มันคือการบูรณาการจริง ๆ การคิดที่ดีนำไปสู่การสื่อสารที่ชัดเจน มีเหตุผล การสื่อสารที่ดีก็ช่วยให้ทีมทำงานร่วมกันได้
แล้วความคิดสร้างสรรค์ก็เข้ามาช่วยหาทางออกใหม่
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยภาวะผู้นำที่ปรับตัวได้ เก่งทั้งเรื่องคน เก่งทั้งเรื่องเทคโนโลยี เพื่อขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ๆ สรุปก็คือ ไม่มีทักษะไหนเด่นสุด แต่ทุกอย่างต้องทำงานร่วมกัน เป็นองค์รวมจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ หัวใจคือความเชื่อมโยง และการนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์
ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ อยากชวนคิดปิดท้ายค่ะ ในยุคที่ เอ ไอ เก่งขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้
ครับ น่าคิดมากครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า สุดท้ายแล้ว สิ่งที่จะทำให้มนุษย์เรายังแตกต่างและมีคุณค่ามาก ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราคิดเลขเก่งกว่า หรือวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วกว่า เอ ไอ
แต่เป็น
แต่เป็นมิติของความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในทักษะเหล่านี้ เช่น ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ในการสื่อสาร หรือการตัดสินใจโดยใช้หลักจริยธรรม ซึ่ง เอ ไอ อาจจะยังทำไม่ได้เท่าเราในเร็วๆนี้ คุณว่ายังไงคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ที่เอ่อคุณสมบัติความเป็นมนุษย์พวกนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นจุดแข็งสำคัญของเราในอนาคตครับ